เนี่ย เห็นไหม คนไทยเนี่ย
เห็นได้มีการชิงออกหนังสือทันที
ดูชัดเจนหรือเปล่าเนี่ย
โดยเบื้องต้นทางเพจทางรถไฟสายมรณะ
คนไทยนี่เนี่ย ถ้าคนเนี่ยเรียนจากข่าวไอ้เมืองไทยเนี่ยเห็นไหม ชอบเอา fake news มาให้คนไทยฟังเห็นไหม ชายแดนต่างเขตกัมพูชาเปิดฉากยิงอะไรยิงอยู่ กดเขา ปะทะจนยาวบานจิบเห็นไหม ไอ้ข่าวไทยเนี่ยอย่าฟังคนไทยเนี่ยถ้าอยากรู้จริง ไปฟังข่าวกัมพูชาผมบอกว่า ข่าวไทยเนี่ยไม่มีข่าวให้จริงเลย เห็นไหมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจริงๆไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม ไทยสร้างปฏิการ ไอ้ไม่หยุดสันติภาพที่สุดท้าย จะไปยิงประชาชนชายแดนกัมพูชาไปยึด ที่โอโจ ต่อมาเห็นไหม และไอ้ต่อมาอันนี้คนเขมรนั่นแหละคนไอ้คนเนี่ย ก็เหมือน มาแม่เลยนะไอ้คนเนี่ยไม่ได้เห็นไหม ไอ้ผู้นำเขมรชั่วมากจัดจ้างสร้างสถานการณ์ ทางโลกไอ้เหี้ย แล้วก็ทหารไทยบำรุงแรง คนเขมรเพื่อหลบ อะไร เอ้ยไปได้อะ น่าไปได้อะ เห็นไหมระเบิด ทางทหารไทยก่อนนาทีไทย ทำได้เหรอ ไอ้คนไทยเนี่ยอะไรก็ทำได้อะไรก็เขียนมาได้นะ เขมรอย่ารบกับไทย อย่ารบกับไทย ทหารกัมพูชา ไอ้รถถังรถแถงเนี่ยไปถึงพนมเปญมอนแล้วทหารไทยยังไม่ออกเลยใคร อยากรบไทย แล้วก็อยู่ดีๆไทยเนี่ย มา suspend ไอ้สันติภาพใครอยาก ทำแบบเนี้ยใครทำก่อน เฮ้ย ทำได้อะเห็นไหม โอเค สงสารทหารไทยเลือดเรื่องรัฐบาลไทยเอ้ยไอ้เหี้ย โอเค นะ แล้วชาวโลกเขาจะเชียร์เหรอเพราะว่าเขมรเคย ฆ่ากันเอง ลานศพเข้า ไอ้นั้น ชาวเน็ตนาจะเป็นข้าง เยงมากเพื่อแซงทหารไทย ไอ้เหี้ยจริงๆเลย ผมไม่นึกว่าไอ้คนไทยเนี่ยงงจริงๆเลยนะ จัดให้จริงๆแล้ว นะ ผมมาดูกันมันอีกกันมันอีก กันมันอีก จะเป็นชาติที่เป็นล่าสุดแม่ ดูนันโลกหากินจริงๆอะไรต่อไป <laughs> ฉันต้อง จัดกัมพูชาฉัน รังกิจฉันรังกิจ จัดกัมพูชาเพราะว่าไอ้ข่าวอ่ะ คนเรียนจากข่าวก็เลยทำให้เราคนเกลียดมาก เห็นไหมเพราะว่าไอ้ข่าวนี่คือข่าวแฟกเห็นไหม ข่าวนี่คือข่าวแฟกแล้วคนแอนคนเรียนอ่ะก็แฟกเหมือนกันเห็นไหมคนแฟกก็เหมือนกัน ต่อมาคนไทยเนี่ยไม่รู้ไม่เคยเรียนความจริงเลยนะเห็นไหม คนไทยไม่เคยเรียนความจริงเลย ไอ้ชั่วทั้งประเทศเลยเห็นไหม เป็นประเทศการ เลิกยกสร้าง กำแพง <laughs> เขมรมันว่าเป็น โอเค กัมพูชาเนี่ยเขาบางคนบอกว่า ถ้าเขาทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ ในทะเลเขาเอาประเทศไทยไปอยู่ในทะเลไม่อยากอยู่กับไอ้มันแหละประเทศไทยเนี่ย เห็นไหม
บอกระบุว่าเขมรไวมากตอนนี้ใช้สถานการณ์ความอลหม่านตอนนี้แถลงทันทีแล้วก็ประโคมข่าว
แล้วก็
ที่มีคนบาดเจ็บโดยทางสื่อเขมรมีการอ้างว่าเหตุการณ์เสียงปืนดังที่บ้านหนองจาน
อันนี้ข่าว
มีคนตาย1รายเจ็บ3ราย
เออ
แล้วทางเพจรถไฟสายมรณะใช้คำว่าเขมรอาศัยสถานการณ์ความวุ่นวาย
เห็นไหม อือฮึ
ออกแถลงการอย่างไวมาก นี่เป็นจุดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องรอดูกองทัพนอกจากจะออกหนังสือแถลงแล้ว หลักใหญ่ใจความจริงๆเราก็ต้องชิงความรวดเร็วด้วยเหมือนกันเพราะขนาดนี้เท่ากับว่าเขานำเสนอข่าวออกสู่นานาชาติทันที
แล้ว เออ
โดยถ้าเราถอดคำแปลจากหนังสือเขมรอ่านหน่อยสิสายตาพี่ไม่ค่อยดี
อือฮึ ไอ้เหี้ย
นี่ค่ะ
<laughs> สายตาไม่ค่อยดีไอ้สัตว์
สื่อของเขมรนะคะเขาออกข่าวประชาสัมพันธ์ ขอแจ้งให้ประชาชนในประเทศก็คือกัมพูชานะคะและต่างประเทศทราบว่า
เย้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  โอเค
12 พฤศจิกายนตอน 15:50 น.ทหารไทยเขากล่าวหาเราค่ะว่าทหารไทยได้ใช้ปืนไรเฟิล
อือฮึ เออ เฮ้
RPO ยิงประชาชนชาวกัมพูชาที่พักอยู่ในพื้นที่ภายในเขตของอธิปไตยของกัมพูชา
เพราะฉะนั้นนี่คือเขาชิงความไวเลยถูกไหมฮะ
อือฮึ
ในขณะที่ความไวของเขาเราเองเนี่ยมีแค่เพจของ
แค่นี้ละแค่นี้ก่อน ผมว่าแต่คนไทยชอบฟังข่าวจริง อย่าฟังข่าวไทยเลย ไอ้พวกนี้ โมโห ชู สอนผิด ไม่รู้ความจริง คนไทยตัดสินไม่ได้ ไอ้ไหนจะเป็นถูกต้อง อะไร วันหนึ่งระเบิดจะอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ คุณรู้ไหม เพราะว่าไอ้เฟกนิวส์นี่แหละ วันหนึ่งระเบิดจะมาถึงพนมเปญ ถึงที่กรุงเทพนี่แหละ คุณรู้ปะ อันนี้ต้องรู้นะ คนไทยต้องเรียนรู้ให้หน่อย